สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเคยนะครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำ รายการนี้ก็ เรียกว่าตั้งแต่ 5:30 นะครับ ก็ออกสดบ้างไม่สดบ้างบางทีก็บันทึกเทปล่วงหน้าแต่ก็ในคืนนี้แหละครับหมายความว่าก่อนจะถึง 5:30 ผมมีอะไรก็จะเก็บมาและก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์ รายการนี้ไม่ได้เน้นข่าวสดนะครับบางทีก็ต้องขออภัยด้วยที่มันอาจจะไม่ทันการไปบ้างแต่ก็พยายามนะครับที่จะ เอาเรื่องที่ทันสมัย ที่เป็นการสร้างความสนใจกับพี่น้องประชาชน ตามแนวความคิดของคนจัดทำรายการอาจจะไม่พอใจบ้างอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างทำใจให้นิ่งๆ ผมถึงบอกว่าทำใจให้นิ่งๆวันนี้ ในรายการข่าวทะลุไมค์ ผมสวม วิญญาณของสื่อสารมวลชน ก็จะต้องมีบ้างว่าถ้าพูดเรื่องที่ท่านไม่ถูกใจ ก็อาจจะโกรธผม ว่าเฮ้ยมึงอยู่ข้างประชาธิปไตยทำไมมึงมาด่าพวกประชาธิปไตยไม่ใช่ครับ เราฟังข่าวมาเราก็วิเคราะห์ให้ฟังเอามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยคนเขาคิดอย่างนี้ คนเขาคิดอย่างนี้วันนี้ผมถึงขึ้นหัวว่าอย่างนี้ไง ก้าวไกลหัวชนกำแพงเพื่อไทยแสดงปาหี วันที่31เนี่ยนะครับ วันที่31ก็คือวันอังคารที่จะถึงเนี่ย ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พบกับการแสดงครั้งยิ่งใหญ่ณเวที สภาผู้แทนราษฎร บางพรรคก็หัวชนกำแพงให้แตกตายไปเลย <laughs> บางพรรคก็เล่นปาหี่ให้ดูกัน มันปาหี่ยังไงครับคือไอ้รัฐบาลก็ปาหี่ไอ้ทางนี้ก็ปาหี่ ไอ้คำว่าปาหี่เนี่ย ผมเข้าใจว่า มันเป็นการแสดงละครของจีนใช่ปะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมหรสพปาหี่ไม่มีแล้ว มีแต่ตลกบริโภคครับ ฉะนั้นผมเองเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นแสดงปาหี่แต่เขาเปรียบเปรยว่าเฮ้ยนี่มันปาหี่ มันเป็นปาหี่คือการแสดงตลก ตลกก็ตลกแล้วก็มาฟังรัฐบาลก็ตลก ตลกประยุทธ์ก็เหมือนกับไม้หลักปักขี้ควายฮะไม่ใช่ไม้หลักปักขี้เลนเอาปักขี้ควายเลย ผมฟังวันก่อนนะไอ้ ATK เนี่ยไอ้ชุดตรวจ โควิด -19 เนี่ย โอ้ยออกมาพูดจะต้องยังไง ต้อง จะซื้อมาต้อง มีได้รับการรับรองว่าไอ้สินค้าตัวนี้ยี่ห้อนี้ต้องได้รับการรับรองจาก WHO ก็คือต้องได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก แต่ตอนนี้ยอมงอหมดฮะไม่ยอมหักเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนตบโต๊ะเฮ้ยเอาอย่างนี้ใครจะถอนตัวไปแต่ผมก็จะต้องสู้ต่อไป พูดบราฟนักการเมืองพรรคการเมือง แต่วันนี้หงอเลยครับเพราะอะไรเพราะ31นี้ปาหีจะแสดงแล้วและอาจจะโดนปาหีคว่ำกลางสภาก็ได้ นี่ก็คือเรื่องราวทางด้านการบ้านการเมือง ฉะนั้นที่ผมพูดอย่างเนี้ยผมถึงบอกให้ท่านจำทำใจให้นิ่งๆเพราะในสังคมการเมืองเขาพูดกันว่า มันจะมีการผสมพันธุ์กันหรือเปล่า มีการผสมพันธุ์กันหรือเปล่าระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ วันนี้ขอพูดความจริง ความจริงอีกด้านหนึ่งอาจจะไม่จริง คุณสุทินคลังแสงบอกว่าน้ำกับน้ำมันรวมกันไม่ได้ ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจความเห็นแตกเป็นหลายฝ่ายในพรรคเพื่อไทย นายหญิงเอาอย่างหนึ่งนายใหญ่เอาอย่างหนึ่งและลูกพรรคเอาอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ได้เป็นในทิศทางเดียวกันบางคนก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยรวมกันก็ดี มันจะได้เป็นพรรคใหญ่ได้ทำมาหากินเอ้ยไม่ใช่ได้รับใช้ประชาชนได้ เขาคิดอย่างนี้ก็มีไอ้บางคนคิดว่าเฮ้ยเราเป็นฝ่ายประชาธิปไตยจะไปรวมกับเผด็จการทำไม ไอ้พวกนั้นมันสืบทอดเผด็จการเราจะไปรวมกันมันก็เหมือนกับเป็นพวกเดียวกัน สมาชิกทั้งหลายพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายเขาไม่ยอม ผมบอกก็ได้เขาไม่ยอม ฉะนั้นการที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดท่านก็เคยได้ยินใช่ไหม ว่าจะมีการผสมพันธุ์กัน แต่ผมคิดของผมว่าไม่ใช่คราวนี้ไม่ใช่สมัยนี้อาจจะยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ คราวนั้น ค่อยคละไพ่กันใหม่สับไพ่กันใหม่ ก็อาจจะเป็นได้ อาจจะเป็นได้ เราดูความเป็นมาเป็นไปดูเอาดูสิครับผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้เหมือนกับท่านตั้งข้อสังเกต ตอนงบประมาณอภิปรายงบประมาณเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา จะสังเกตเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ยอมแตะงบกลางของนายกเลย ยอมแลกเช็คเปล่าให้ประยุทธ์ไป ไอ้อย่างนี้คนก็สงสัยว่าเฮ้ยเราเป็นฝ่ายค้าน อะไรที่มันเป็นเงินที่มันไม่มีประโยชน์ประยุทธ์เอาไปใช้ไม่มีประโยชน์ทำไมคุณไม่แตะทำไมคุณไม่เบรกทำไมคุณไม่ตัด นี่คือความสงสัยของพี่น้องประชาชนที่เขาจับได้ไล่ทันยังไงล่ะเว้ย นี่คือความสงสัย สื่อมวลชนก็สงสัยวันนี้คุณไปดูที่สื่อต่างๆพาดหัวสื่อต่างๆวิเคราะห์ เกี่ยวกับเรื่องการผสมพันธุ์กันทั้งสองพรรค ผมก็ออกมาพูดหลายครั้งว่าเฮ้ยนี่เป็นการผสมพันธุ์ต่างสายพันธุ์นะเว้ย มันต่างสายพันธุ์นะ ควายผสมกับม้าม้าผสมกับลิง นะไม่ถึงผสมกับวรนุชหรอกครับ พูดให้ฟังทางพรรคก็รู้การวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องธรรมดา ท่านเป็นพรรค ของมวลชนของประชาชน นะพี่น้องประชาชนเข้าใจท่านเป็นบุคคลสาธารณะ Public People และก็เป็น Public Party ยอมต้องให้เขาวิพากษ์วิจารณ์ เพราะมันคิดเขาคิดอย่างนี้จริงๆอ่ะ งบกลางทำไมคุณไม่แตะงบของประยุทธ์ที่ใช้ทำไมคุณไม่แตะทำไมคุณไม่ตัด นี่ก็กล่าวหาในพรรคฝ่ายค้านด้วยกันพรรคก้าวไกลเขากล่าวหา คือเขาเอาหมดอะเขาแตะหมดแตะถึงข้างบนนะครับเพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยยอมที่จะเอาหัวชนกันแพกำแพงแตกก็แตกวะหักก็หักวะ ไอ้อย่างนี้ผมก็ชอบนะแตกก็แตกหักก็หักผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไปเชียร์พรรคเขาหรอกครับพรรคก้าวไกลเพราะผมออกมาแล้วจากอนาคตใหม่ผมก็มาทำพรรคของผมใหม่คือพลาดรภาพ ก็อยู่ที่พี่น้องทั้งหลายจะใช้สอยผมไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร นะคนมีคอมเมนต์จะเรื่องนู่นเรื่องนี้ผมไม่ว่าหรอกครับ ไม่ว่าหรอกครับแล้วแต่ท่านจะให้ผมทำงานถ้าไม่ใช้ผมผมก็ไม่ว่าอะไร ปกติครับไม่ได้น้อยอกน้อยใจอะไรหรอกครับแล้วแต่ท่าน อำนาจเป็นของท่านในการเลือกตั้ง แต่วันนี้ที่ออกมาพูดผมสวมวิญญาณของสื่อครับ และตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่แตะงบกลางวะไอ้พรรคเพื่อไทย ตอนนี้ถึงคิวแก้รัฐธรรมนูญที่ผ่านมา กระดีกระดูกระดูกระดีกระจูกระจีกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐกอดคอกันจูจีเป็นปีเป็นขลุ่ยเป็นปาหีไปเลย เรื่องนี้ต้องพูด พี่น้องประชาชนอาจจะไม่สังเกตแต่ผมเป็นสื่อ และสื่อมวลชนเขาสังเกต ทีมพรรคพลังประชารัฐผนึกกำลัง ดันแก้บัตรเลือกตั้ง2ใบสสเขตมี400สสปาร์ตี้ลิสต์มี100หลายคนที่เข้าข้างพวกนี้เขาก็บอกเอาสิพรรคเล็กมึงก็เดือดร้อนนี่ มึงเดือดร้อนมึงก็ออกมาบ่นออกมานู่นมานี่ผมก็ตะโกนถามว่าทำไมไม่ถามประชาชนทำไมไม่แก้ใหญ่เลยมีสสรมีสมาชิกสภาล่างแล้วให้เขาตัดสินใจ ให้สสรตัดสินใจ เพราะว่าสสรต้องเลือกตั้งมาจากประชาชนแต่นี่มึงคิดกันเองสองพรรคเพื่อเอาเปรียบพรรคอื่นเขา คุณคิดว่าคุณเป็นพรรคใหญ่ แล้วคุณจะได้เปรียบเหรอ ถามผมผมบอกไม่แน่ซะแล้ว ไม่แน่ซะแล้วตอนเลือกตั้งถ้าคุณทำระยำกันอย่างนี้คุณจะโดนตบหน้าสั่งสอน ผมจะบอกให้ก็แล้วกัน ไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยที่คุณคิดกระดีกระดาจะมาที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐ คุณจะโดนตบหน้าสั่งสอนเพราะมันกำลังจะเกิดเผด็จการรัฐสภาขึ้นอีก เมื่อเกิดเผด็จการรัฐสภาคล้ายกับปี 40 มันก็แอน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 เข้ามายึดอำนาจเขาว่างั้นนะ ส่วนจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ แต่คนเขาต้องก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ผมก็เอามาพูดอย่างนี้เล่าให้ท่านฟัง ว่านี่คือพฤติกรรมของพวกมากลากไป พวกมากลากไป นะแล้วก็ไม่เห็นหัวประชาชน ผมถึงเปรียบเปรยไงคนที่เขาอยากเข้ามารับใช้การเมือง ให้โอกาสเขาบ้างสิครับ แต่นี่คุณไม่ให้โอกาสคุณเอาพวกมากลากไป เอาผู้สมัครที่เป็นอดีตสสลงกี่พรรคลงหลายพรรคแปรพรรคงูเห่างูเหลือมอะไร เลือกเข้ามาหมด เขาบอกงี้ต้องโทษประชาชนใช่ พี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ยเขาเห็นแก่เงินจริงๆผมเข้าใจ ผมพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวเสียแฟนคลับครับไม่กลัวเพราะเราพูดความจริงยอมรับไหมล่ะ ยอมรับไหมล่ะว่าพวกคุณรับเงินกันแล้วคุณก็ไปเลือกเขาแล้วบ้านเมืองมันก็ย่ำเท้าอยู่กับที่ นี่คือความระยำของประชาชนบางคน แต่บางคนก็มีอุดมการณ์น่าภูมิใจมาก ส่วนใหญ่มีอุดมการณ์ว่าถึงให้เงินมากูก็รับแต่กูไม่เลือก ถึงให้เงินมาบางทีกูพอมีกินกูก็ไม่เอามึง ไอ้อย่างนี้สิน่าชื่นใจ ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนเนี่ย คิดสิครับ7 ปีมาเนี่ยจะ8 ปีแล้วทุกยากยังไงต้องเสียญาติเสียพ่อเสียแม่เสียพี่เสียน้องจากไอ้โควิด -19 มันไม่ควรจะเสียใช่ไหม มันไม่ควรจะเสียญาติพี่น้องมันไม่ควรจะให้ญาติพี่น้องต้องมาป่วยเพราะการบริหารงานราชการที่ผิดพลาดใช่ไหม มันไม่ควรที่จะ ต้องให้ประเทศไทยต้องมาเสียชื่อเสียเสียงใช่ไหม เวลานี้เหม็นโฉไปทั่วโลกเพราะ เขาบอกว่าเป็นประเทศมาเฟีย เป็นประเทศด้อยพัฒนา ทั้งที่เราเป็นประเทศชาวพุทธแต่คุณคลุมหัวฆ่าผู้ต้องหาคุณไปดูสื่อต่างประเทศสิที่ออกมา แหกตาดูซะบ้างไอ้รัฐบาลชุดนี้หรือนักการเมืองที่อยู่ในสภาคุณแหกตาดูสิ ในหลายประเทศเนี่ยเขาห้ามเข้าประเทศไทยแล้วมันแดงเถือกเขากลัวจะมาติดโควิดเขากลัวที่จะมาเจอปัญหาของ ประเทศมาเฟีย เมื่อวานนี้ผมอ่านข่าวจากอังกฤษ เขาบอกประชาชนเขาเลย ห้ามเข้าประเทศหลายประเทศ ในสหภาพยุโรปในสหรัฐอเมริกาเคยออกประกาศนี้เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาในออสเตรเลียในญี่ปุ่น มันเหมือนเราเนี่ยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา เราจะไปต่างประเทศเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องการขอวีซ่า แต่ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เขาแทบไม่ให้เลย เขาสันนิษฐานไว้ก่อนถ้าเป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวเขากลัวคุณไปหนีและทำงาน แต่ถ้าประเทศเราเป็นประเทศที่เจริญพัฒนาแล้วเขาไม่กลัว เขาไม่กลัวคุณจะไปทำงานทำไมอยู่เมืองไทยก็งานเยอะแยะอยู่เมืองไทยก็เศรษฐกิจดี แต่เวลานี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเพราะใครล่ะครับ นี่คือปัญหาครับที่จะต้องเอาความจริงมาพูดไม่ใช่เล่นปาหีเล่นลิเกหลอกประชาชน ปาหีที่เกิดกันสองครั้งเรื่องงบประมาณที่ไม่แตะงบกลางก็ดีหรือ เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญก็ดีที่เอาแต่ประโยชน์ของพรรคตัวเองเป็นหลัก ซึ่งผมเห็นว่านี่คือการกระทำที่ทุเรศของพรรคการเมืองใหญ่ มันยังไม่ถึงวาระสามก็จริงยังไม่รู้ว่าไปแค่ไหนยังไง และที่สำคัญที่จะอภิปรายเปิดซักฟอกในวันอังคารที่จะถึงนี้31ที่ผมพูดอย่างนี้ เพราะเห็นแล้ว ก้าวไกลหัวชนกำแพงเพื่อไทยแสดงปาหีและจะแสดงปาหีจริงไหมผมจะคอยดูก็แล้วกัน ผมจะคอยดูก็แล้วกัน ถ้าคุณแสดงปาหีเข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ย ผมก็จะไม่ไว้วางใจกับพรรคนี้ไม่ใช่เกลียดพรรคนี้แต่การแสดงอย่างนี้ เป็นการแสดงที่หลอกลวงประชาชน แล้วคุณคิดว่าคุณจะมาที่หนึ่ง คุณคิดได้คิดไปเถอะ คิดไปเถอะ แต่ถ้าคุณทำดียืนอยู่เคียงข้างประชาชนโดยไม่คำนึงในการที่จะไปผสมพันธุ์กันอย่างนี้ผมจะปรบมือให้ ผมจะปรบมือให้กับพรรคเพื่อไทย จะคอยดูก็แล้วกัน ในศึกซักฟอก <coughs> ซึ่งเขาเนี่ย พี่น้องประชาชนเขาก็แคลงใจว่าเฮ้ยทำไมมึงซักฟอกแค่ 5-6 คน มีนายกมีนู่นมีนี่แล้วที่เขาสงสัยที่สุด ก็คือทำไมไม่เปิดรายการซักฟอกพลเอกประวิตร หรือบิ๊กป้อมกับร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเป็นหัวใจใหญ่ เขาเป็นแกนนำพรรคใหญ่เป็นพรรคแกนนำคือพลังประชารัฐ เมื่อคุณไม่ไว้ใจ คุณก็ต้องเอาแกนนำของพรรค แต่แกนนำของพรรคพลังประชารัฐไม่โดนแตะต้องเลย เป็นแกนนำรัฐบาลประยุทธ์มาจากไหนมาจากพลังประชารัฐประยุทธ์ไม่ได้เป็นสมาชิกพลังประชารัฐ ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่เป็นแคนดิเดตนายกในนามของพลังประชารัฐ คุณสับนายกได้เบอร์หนึ่งนะโอเคชื่นใจผมชอบเพราะอีอยู่มาจะ8 ปี ไม่มีผลงานหาอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน แล้วทำไมล่ะครับคุณไม่เอาผู้นำของพรรคพลังประชารัฐขึ้นเขียง ผู้นำก็คือหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคก็คือ พลเอกประวิตรเลขาก็คือธรรมนัส มันต้องเอามาพูดมันต้องเอามาวิพากษ์วิจารณ์มันต้องเอามาสับไม่ใช่เอาลูกกระจ๋องกระจ๋องกระจอกงอกง่อยรัฐมนตรีตัวเล็กๆเข้ามา นี่ก็คือข้อสงสัยที่ชาวบ้านเขาสงสัยกันอยู่ เขาสงสัยกันอยู่ จริงอยู่ที่คุณขึ้นหัวในการซักฟอกวันอังคารที่จะถึงเนี่ย มันสะใจผมก็ชอบ ไร้ภูมิปัญญาไร้องค์ความรู้ไร้จิตสำนึกไร้ความรับผิดชอบไร้คุณธรรมไร้ความสามารถค้าความตายใจดำโอหังคลั่งอำนาจเฮ้ยจะเป็นมวยล้มหรือเปล่าเว้ยดูกันหน่อยจะเป็นปาหีหรือเปล่า พฤติกรรมคุยโม้โอ้อวดช่อฉนหลอกลวงประชาชนประเมินความรุนแรงและการกระทบจากโควิดผิดพลาด เรียกว่าเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง ออกมาคุยโม้ว่าเฮ้ยวัคซีนเต็มแขนแล้วโลกกระจอก ชอบ เพราะมันเป็นความจริงที่ขึ้นหัว แต่ในการซักฟอกวันอังคารที่31จนถึงวันที่3แล้วเขาจะลงมติวันที่4เนี่ย มันจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า มันจะเป็นปาหี่หรือเปล่า จริงอยู่ครับ กล้วยมันเต็มสภาเขามีกล้วยแจกอยู่ ฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบสสในสภาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เหลือแค่483คน843คน ถ้าครึ่งหนึ่งก็คือเอา2หาร มันต้องได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งคือ242คน ครึ่งหนึ่ง ประมาณนั้นสสรัฐบาลมีเท่าไหร่สสรัฐบาลมี272 272ฝ่ายค้านมี211ห่างกันเท่าไหร่ครับห่างกัน60ประมาณ60 61คน ฉะนั้นถ้า60หรือ61คนเนี่ย ฟังการอภิปรายของฝ่ายค้าน ก้าวไกลนะเขาหัวชนกำแพงอยู่แล้วแตกเป็นแตก แต่เพื่อไทยเนี่ย ผมยังไม่มั่นใจว่าเขาจะแสดงปาหี่ให้คนดูหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้แหละครับ แต่เขาแสดงถ้าเขาแสดงบทบาทจริงๆยอมหัวชนกำแพงแบบก้าวไกลเนี่ย ไหนเป็นไหนสู้เป็นสู้แตกเป็นแตกหักเป็นหักไม่ต้องคิดเรื่องผสมพันธุ์ต่างพันธุ์ไม่ต้องไปคิด แน่นอน การอภิปรายคราวนี้ผมรู้มีใบเสร็จ ถ้าพรรคเพื่อไทยเอาใบเสร็จมาแสดงสสเด่นๆของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นจิรายุสุทินหรือชลน่านหรืออีกหลายคน ที่มีฝีปากเก่งๆแล้วก็เอาใบเสร็จมาโชว์เนี่ย มันสามารถจะเปลี่ยนความคิดความรู้สึกของสสรัฐบาลได้สัก60คนเนี่ย ประยุทธ์ก็จะคว่ำกลางสภา ประยุทธ์จะคว่ำกลางสภา แต่ถ้า มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ ประยุทธ์ ก็ยังต้องอยู่ต่อ แต่การอยู่ต่อของประยุทธ์เนี่ยเป็นการอยู่ต่อแบบขรุขระ เป็นการอยู่ต่อแบบ ไม่สมประกอบ ขาลอยที่เขาบอกขาลอยลอยจริงหรือเปล่าก็ลอยจริง แต่คนก็ยังเกรงใจอยู่ เพราะประยุทธ์เป็นมนุษย์พิสดารพันละลึก เป็นมนุษย์เหาะเหินเดินอากาศได้เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษที่ประเทศไทยเราเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน นั่นก็คือประยุทธ์ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน การไม่แสดงบัญชีทรัพย์สินไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่าทุจริตคดโกงฉ้อฉลอะไรยังไง เพราะ มันไม่แสดงทรัพย์สินนะเราไม่รู้เขามีทรัพย์สินเท่าไหร่ มีนาฬิกากี่เรือนมีแหวนเพชรเท่าไหร่มีเงินฝากเท่าไหร่มีไอ้นู่นเท่าไหร่ที่ดินเท่าไหร่รถเท่าไหร่มีเมียเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่มันสามารถจะตรวจสอบได้ แต่ไม่แสดงทรัพย์สิน วิษณุ ก็ กุนซือกฎหมายก็ไม่ต้องแสดงทรัพย์สิน อย่างนี้มันมีด้วยเหรอ มันยุติธรรมไหมมันยุติธรรมไหมมันเอาเปรียบประชาชนไหมคิดกันเองก็แล้วกันไม่ต้องเอาสมองคิด <laughs> ไม่ต้องสมองคิดแค่สะดือคิดก็รู้อยู่แล้ว ผมไม่ได้ว่าหรอกครับแต่ผมบ่นให้ฟัง ว่าถ้าเราเป็นประชาธิปไตยจริงมันต้องเสมอภาค ต้องเสมอภาค คุกตารางไม่ใช่เอาไว้ขังคนจน มันต้องขังคนรวย ถ้าคนรวยทำผิด ไม่ใช่คนรวยทำผิดแล้วมีกล้วยมีเงินแล้วก็ไม่ติดคุกหนีได้อะไรได้เพราะมีสตางค์พอจะไปซื้อบ้านอยู่ที่อเมริกา มีสตางค์พอที่จะเปลี่ยนสัญชาติ แต่เวลานี้มันไม่ใช่คนกำลังจ้องดูกันเรื่องไอ้ผู้กำกับโจ้เนี่ยไอ้โจ้เนี่ย ดูแล้วก็ตกใจว่าโหทำไมมันรวยมโหฬารบานระทึกอย่างนั้นวะ แล้วก็มีการจัดฉากเหมือนกับจริงจงจริงจังทำให้ดี ทำให้ดีเพราะบางเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำเนี่ยคนชื่นชมยังมีอยู่อย่างที่เรื่องจับฆาตกรฆ่าอิหม่ามที่จังหวัดภูเก็ต เรื่องของผู้กำกับโจ้เนี่ย การจับไวจะมอบตัวหรือจับผมไม่ทราบ มันเป็นเรื่องที่เขาพูดสายหนึ่งก็บอกเฮ้ยมอบตัวให้ตำรวจมารับตัวอีกสายหนึ่งบอกเฮ้ยตำรวจตามจับได้แต่เป็นการอารุ่มอร่วยการบอกเฮ้ยเขามามอบตัวเองเพื่อที่จะลดการบรรเทาโทษหรือเปล่า แต่เอาเหอะเวลานี้สังคมให้ความสนใจ สังคมให้ความสนใจ จะมาผิดมาเพี้ยนไม่ได้ต้องทำอย่างตรงไปตรงมาเหมือนคดีของลุงพล ลุงพลก็โดนอีกโดนเพิ่มอีกว่าเป็นเจตนา ไตร่ตรองไว้ก่อนที่จะฆ่าน้องชมพู่ อยากจะเห็นความตรงไปตรงมาของขบวนการยุติธรรม ซึ่งทั่วโลกเขาดูอยู่เขามองอยู่เพราะโลกมันแคบเกิดเหตุแค่5 นาทีรู้ไปทั่วโลกแล้วประยุทธ์คุณไปอ่านคอมเมนต์สิ คอมเมนต์ในสื่อทั่วโลก ที่เขาพูดเรื่องคดีไอ้ผู้กำกับโจ้ ไปดูสิครับ ตั้งแต่อีแหม่มโดนฆ่าที่ภูเก็ตแล้วคุณไปดูสิครับเขามีความรู้สึกถึงประเทศไทยยังไง แล้วอย่างนี้มันเกี่ยวข้อง กับ การท่องเที่ยวที่จะ ให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวไหม คือเขาไม่เคยมาเมืองไทยหรือถ้าเคยมาเมืองไทยถ้าเกิดเหตุอย่างนี้เขาก็กลัวครับ เพราะความยุติธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ ให้ความยุติธรรมกับเขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคนไทยไม่ได้มันก็เหมือนกับให้ความยุติธรรมกับต่างชาติไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เวลานี้ประชาชนจ้องมอง ก็คือฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ให้เข้มแข็ง ไม่ใช่รอผสมพันธุ์ไม่ใช่เล่นกัก ไม่ใช่เล่นเว้นบางคนเพื่อถนอมไมตรีถนอมน้ำใจเพื่อจะไปผสมพันธุ์กันคราวหน้า อย่าทำอย่างนั้น ถามว่าพี่น้องประชาชนเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกเขาคิดครับ ผมไม่ได้มาต่อว่าต่อขานท่านแต่ผมมาตั้งสมมุติฐานและผมมาตั้งปุจฉาให้ท่านตอบ ว่ามันจริงไหม ท่านไม่ต้องตอบตอนนี้แต่คำตอบมันจะออกหลังวันที่31ในเวทีสภาว่ามันจะเป็นปาหี่จริงหรือไม่ ผมไม่ได้ดูถูกดูแคลนท่านแต่พี่น้องประชาชนเขาสงสัยสื่อมวลชนเขาสงสัยว่า เขาแต่งงานกันแน่แล้วเขาสมรสกันแน่แล้วเขามั่นกันแน่แล้วเขาจะผสมพันธุ์กันแน่แล้ว มันต่างสายพันธุ์ อีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายเผด็จการสืบทอดอำนาจมา อีกฝ่ายหนึ่งเดินสายประชาธิปไตยมาตลอดคือพรรคเพื่อไทย จากพรรคไทยรักไทยมาเป็นพลังประชาชนและมาเป็นพรรคเพื่อไทย ผมเนี่ยสงสารคุณทักษิณ เขาทำพรรคเขาเดินสายประชาธิปไตย เขาไม่มีที่จะคิดวอกแวกไปเป็น เศษเดนของ เผด็จการ ผมคิดว่าทักษิณไม่ได้คิดเลยที่จะร่วมผสม กับพรรคของประยุทธ์หรือพรรคฝ่ายเผด็จการ แต่อาจจะมีบางคนในพรรคเนี่ยอยากจะมีตำแหน่งแล้วก็ไปคิดกัน หรืออาจจะมีใครที่อยู่เบื้องหลัง ที่ไปคุยไปตกลงกันไว้แล้ว ว่า ควรจะผสมพันธุ์กัน แต่ในความเป็นโทนี่วูดซัมหรือทักษิณเนี่ยผมยังให้เครดิตท่านอยู่ ว่าท่านไม่ได้คิดไปขนาดนั้น ไม่ได้คิดไปขนาดนั้น ขนาดลูกน้องท่านคนที่อยู่ในพรรค เพื่อไทยออกไปอยู่พรรคเผด็จการท่านยังเสียใจเลย ท่านยังเสียใจความรู้สึกที่ปั้นมาแล้วไปอยู่เผด็จการ ท่านยังเสียใจ ผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่เคยเป็นผู้นำพรรคและปั้นพรรคไทยรักไทยมา เหมือนกับอนาคตใหม่ที่ธนาธรปั้นมาแล้วก็กลายเป็นงูเห่า ดูแลประคบประหงมมาเชียงใหม่อุตส่าห์ ไปช่วยกันจนได้ชนะคะแนนแล้วก็ กลายเป็นงูเห่าไปเฉิบเลย ความรู้สึกผมรู้คุณธนาธรน้ำตาตกในแต่ไม่มีใครเห็นลูกผู้ชายอย่างเขา แล้วเขาก็มาโดนมรสุมทางการเมืองจากเผด็จการโดนห้ามเล่นการเมือง10 ปี ความรู้สึกของเราที่เราเห็นพฤติกรรมอย่างนี้ เราเข้าใจได้ เราเข้าใจได้ ผมเข้าใจคนอย่างคุณธนาธรผมเข้าใจอย่างคุณอย่างคนทักษิณ คุณทักษิณเป็นคนที่มีคุณภาพ คุณทักษิณเป็นคนที่มี คุณูปการต่อบ้านเมืองมาก่อน ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้เชียร์ทักษิณไม่ได้เชียร์ธนาธรเพราะอีไม่แหละเป็นอะไรแล้ว คุณทักษิณยังติดคดีคุณธนาธร10 ปีเลิกกันไปเลย แต่ความตั้งใจของพวกนี้ ของท่านทั้งสองเนี่ย มันคือความเสียใจที่เห็นลูกน้องไปอยู่พรรคเผด็จการ มันเป็นความเสียใจที่จะเห็นพวกนี้คิดกันที่จะไปผสมพันธุ์กับเขา เลิกคิดเถอะครับเดินหน้าสู้เป็นนักประชาธิปไตยอย่าไปคิดผสมพันธุ์กับเผด็จการเด็ดขาดเพราะมันคนละสายพันธุ์ เดี๋ยวลูกจะออกเป็นลิงเว้ย ผมพูดอย่างนี้พูดด้วยความเป็นกลางใจนิ่งๆใจเด็ดๆใจนิ่งๆอย่าเพิ่งตำหนิผม แล้วท่านไปคิดกัน นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ครับ ฉะนั้นข่าวทะลุไมค์อยากบอกท่านอีกนิดหนึ่งคือการสร้างภูมิต้านทาน ส่วนตัว เบต้ากลูแคนเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างผมครับ ใครสั่งซื้อมาแล้วไม่ได้กำลังทยอยส่งอะสินค้ามัน ไม่อยากพูดว่าขายดีแทบไม่เหลือ นะล็อตใหม่ก็มันจะหมดวันสองวันนี้แต่สั่งจองมาได้นะอีก3 วันเนี่ยมาแล้วพอมาแล้วก็พลึบหมดพลึบหมดคนอยากสร้างภูมิต้านทานสร้างภูมิต้านทานบางคนฉีดวัคซีนมาแล้วรับประทานได้ เบต้ากลูแคนของดี นะโดยเฉพาะของเบต้าวันสกัดจากยีสต์ขนมปังมีเครื่องหมายอย.อะไรเรียบร้อยสบายใจหายห่วง นะและใครโทรศัพท์มาเนี่ยพนักงานเขารับไม่ได้ไม่ติดเนี่ยก็รอนิดหนึ่งไม่ต้องโทรฟ้องผมมาเพราะผมไม่ค่อยได้อ่านผมไม่เกี่ยวข้องกับการขายเขาเขามีแผนกขายอะไรของเขาและผมก็ไม่ทราบละมันยังไงอะไรยังไงเพราะว่ามอบอำนาจไปแล้วเขาก็ทำกันไป นะเราจะได้อยู่ในบ้านก็อย่างมีความสุขอย่างน้อยพ่อมีภูมิต้านทานแม่มีภูมิต้านทานลูกหลานมีภูมิต้านทาน เบต้ากลูแคน มหาลัยต่างๆที่เขาทำการวิจัยเขายอมรับว่ามันสร้างภูมิต้านทานได้ และได้ดีซะด้วย นะมีผลการวิจัย เป็นพันๆรายงานนะครับ ไม่มีแม้แต่รายงานเดียวว่า เสียหาย ไม่มีเลยมีแต่ผลงานเรียกว่าผลการวิจัยบอกว่าดีหมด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  นี่คือคำยืนยันจากนักวิชาการเนี่ยผมซื้อหนังสือมาหลายเล่ม อย่างของศาสตราจารย์ดร อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับดรศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินท่านเขียนไว้เล่มใหญ่ไปซื้อที่ศูนย์หนังสือจุฬาเล่มละ500 บาทเอามาอ่านผมก็บอกเฮ้ยมันดีนี่วะผมก็ทานมาร่วม10 ปีนะ ถึงตัดสินใจจัดจำหน่าย เคยไปหิ้วมาจากอเมริกาขวดละ 4,000 นะก็สั่งตัวยามาจุในนี้ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง และตอนนี้ใครซื้อ4 ขวดมันแถมฟรีตั้ง 2,500 แถมฟรีขวดนึงไง นะพอมีกำลังซื้อก็เชิญหลายท่านไม่มีกำลังซื้อก็เข้าใจกันอยู่เศรษฐกิจอย่างนี้ผมเข้าใจ แต่หลายท่านก็ อยากจะดูแลครอบครัว อยากจะดูแลครอบครัวใครที่รับประทานแล้วเนี่ยให้รับประทานติดต่อกันนะครับติดต่อกันนะครับ นะ แล้วก็ อย่าหยุดอย่าหยุด เพราะมันจะเป็นผลดีกับท่านเรื่อยๆไม่ใช่ขวด2 ขวดมันสร้างอะไรไม่ได้หรอกครับ นะมันต้องรับประทานติดต่อกันแล้วท่านจะรู้ว่า มันดีเหมือนกับที่ได้รับอนุญาตจากอย.มีเครื่องหมายอย.อะไรเรียบร้อยกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และเข้าใจติดตามรายการข่าวทะลุไมค์ มาเป็นประจำ ขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณจริงๆครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ